สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดแล้ววันนี้จันทร์สิบเจ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือสองพันยี่สิบสอง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับวันนี้ เป็นวันที่หลายคนต้องไปทำงานแล้วใช่ไหมเอ่ยเราต้องไปทำงาน วันนี้นะครับ ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับในการเดินทางหรือทำภารกิจทุกอย่างเลยวันนี้พระธรรมมาถึงเราในอิสยาห์บทที่สี่สิบ อ่าพี่น้องครับเราจะมาแบ่งปันพระคำกันเราจะมาแบ่งปันพระพรกันเราจะมาอวยพรซึ่งกันและกันกับดอกเตอร์ซามูเอลวันนี้ทุกท่านครับอยู่ที่ไหนกันบ้างเดินทางขอให้มีความสุขเมื่อเปิดคลิปผมฟังแล้ววันนี้ก็ขอให้มีแต่ความชื่นชมยินดี นะฮะวันนี้ก็หลายคนอาจจะเฝ้าตารอคอยใช่ไหม <laughs> เมื่อคืนหลายคนจะฝันดีนะ <laughs> ขอให้โชคดีทุกคนแล้วกันนะไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร นะก็เมื่อเปิดคลิปแล้วนะครับวันนี้ไม่ว่าถ้าผมอัปเดตนะผมผมอัพอัพวิดีโอได้ก่อนเที่ยงเนี่ยก็คงจะมีความสุขกันแน่นอนอ่าเดี๋ยวมีพระพรซ่อนอยู่ข้างใน <laughs> นะสำหรับพี่น้องแฟนเพจผม เอาละเรามาดูนะในอิสยาห์นะในอิสยาห์ บทที่สี่สิบนะอิสยาห์บทที่สี่สิบนะก่อนที่เราจะนั้นเราก็อธิษฐานร่วมกันก่อนสาธุการแด่พระเจ้า ขอพระวจนะในวันนี้ที่จะมาสั่งสอนเรา ที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้าพระบิดาเจ้าขอพระพรจงไหลล้นพระบิดาเจ้าพระคุณซ้อนพระคุณที่อยู่ในพระคำของพระเจ้าเป็นจดหมายรักที่พ่อส่งตรงถึงเราในทุกๆวันพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพระพรพี่น้องผู้เชื่อทุกคนที่ติดตามฟังคลิปนี้ และหลายคนที่เข้ามากำลังเริ่มฟังขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวเขาได้เปิดตาใจของเขาที่เขาเองนั้นจะเข้ามาศึกษาและพูดคุยกับพระเจ้าสิ่งใดที่เขาที่ยังกำลังเป็นทุกข์อยู่ขอให้เขาได้ปลดทุกข์นั้นด้วยพระบิดาเจ้า ไม่ว่าเขาจะมีความเชื่อเดิมเป็นเช่นไรแต่วันนี้ที่เขาได้ขันเข้ามาฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางคลิปวิดีโอของเอ่อข้าพระองค์นี้ขอให้เขาได้มีสันติสุขมีแต่ความโชคดีมีความชื่นชมยินดี และปลอดภัยในทุกๆอย่างมีความรักเป็นแกนกลางพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน <laughs> นี่ครับวันนี้พระพรของผมนะผมจะอ่านให้ในปี ส พันยี่สิบสอง ก็ คิดไว้วันนี้ห้าข้อจริงๆต้องตั้งไว้สิบข้อนะขอพระพรไหลล้นในปี สองพันยี่สิบสอง อาเมน เนอข้อแรกเลยก็คือผมมอบทุกอย่างให้กับภูเขาแห่งการอธิษฐาน ปีนี้ต้องสำเร็จนะแล้วก็ธุรกิจที่ทำสำเร็จนะงานรับใช้สำเร็จนะ นะเดินทางเปิดคริสตจักรนะบ้านสันติสุขสำเร็จนะแล้วเป้าหมายนำดวงวิญญาณรอดหนึ่งล้านดวงวิญญาณในปีนี้ <laughs> ที่ผู้เข้ามารับเชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวทุกท่านเราติดตามแล้วก็อยู่ตรงไหนก็ได้เราจะส่งพระคำท่านไปทางออนไลน์นะทางออนไลน์นะอ่ะวันนี้ บทที่สี่สิบอิสยาห์คือใครครับอิสยาห์เป็นผู้เผยพระวจนะของอิสราเอล ในยุคอดีตเลยหลังจากที่ อิสราเอลนั้นนะตกอยู่ในภาวะสงครามตกอะไรแล้วแต่ตกในความยากลำบากนะทุกอย่างเลยแต่อิสยาห์ก็เกิดขึ้นพระเจ้าทรงเปิดเผยทางท่านอิสยาห์นะให้มาหนุนจิตชูใจนะพระเจ้าก็ไม่ได้ทิ้งเราไปไหนให้หนุนจิตชูใจนะคนอิสราเอลในยุคนั้นก็บางคนก็ยึดพระเจ้าบางคนก็ไปยึดรูปเคารพบางคนก็หลงเจินไปบางคนก็หายออกไปเลยเหมือนกับ บ้านเราตอนนี้เลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจมาว่าการบริหารประเทศอะไรทุกอย่างเลยสังคมโลกเอ่อสังคมโลก <laughs> หลายคนเจอวิกฤตครับพี่น้อง แต่ในทางของพระเจ้าเราจะมีแต่สันติสุข <laughs> เดี๋ยวนะฮะพี่น้องครับเราอยู่ทางของพระเจ้าเรามีสันติสุขนะ เพราะว่าพระเจ้าเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาของเราที่จะสร้างฟ้าสวรรค์พระองค์สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนี้เราต้องเชื่อแบบนั้นครับแล้วเราก็ลุยต่อไปอิสยาห์มาเผยพระนะให้กับเราดูว่าพระคำวันนี้ซ่อนอยู่เราตรงไหนพระเจ้าทรงเล้าโลมซีโยนนะครับ พระเจ้าทรงตรัสว่าจงเล้าโลมจงเล้าโลมชนชาติของเรา จงพูดกับเยรูซาเล็มอย่างเห็นใจและจงบอกเมืองนั้นว่าการสงครามของเธอสิ้นสุดลงแล้ว และความบาปผิดของเธอก็อภัยเสียแล้วเห็นไหมพี่น้องพระเจ้าตรัสอิสราเอลในอดีตและพระเจ้าก็ตรัสเราตอนนี้ด้วย นะเพราะว่านะการเห็นใจพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็น ภาวิกฤตการเป็นอยู่นะข้าวของแพงขึ้นไม่ต้องกังวลนะเราหาวิธีทางเลือกเราหาทางเลือกนะเศรษฐกิจไม่ดีก็หาทางเลือกนะแต่เดินหน้าต่อ <laughs> นะโรคระบาดอย่าไปกลัวมันเรามีโรคละร้อยบาทเยอะกว่าโรคของพระเจ้าเยอะกว่าแพงกว่ามันนะมันแค่บาทเดียวเราไม่เป็นหมื่นเลย <laughs> โรคเราเป็นหมื่นเลยนะ และความผิดบาปนะของของเธอก็อภัยแล้ว ไม่ว่าความผิดบาปอะไรที่เกิดกับชีวิตเราพี่น้องแค่เราหันเข้ามาหาพระเจ้าเรามาหาพระเจ้าครับพระองค์ทรงชำระเราหมดแล้ว และได้รับโทษนะจากพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วเป็นสองเท่าของความผิดบาปของเธอ แต่ถ้าเราไม่หันกลับพี่น้องถ้าเราไม่หันกลับนะโทษนั้นจะกลายเป็นสองเท่า นี่จะแบ่งปันพี่น้องไว้ครับวันนี้เราต้องเดินทางกับพระเจ้า เสียงหนึ่งร้องว่าจงเตรียมมรรคาแห่งพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารจงนำทางหลวงสำหรับพระเจ้าของเราให้ตรงไปในทะเลทราย อันนี้ข้อลึกลับนิดนึงนะ อิสยาห์เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้อิสยาห์เนี่ย พระเยซูยังไม่มานะครับตอนนั้นพระเยซูไม่มาแต่การเปิดเผยของอิสยาห์ว่านะว่ามีเสียงหนึ่งนะจงเตรียมมรรคาแห่งพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารก็คือยอห์นนั่นเองนะครับก็คือมาประกาศเรื่องราวของพระเมสสิยาที่จะเดินทางมาโปรดให้กับมนุษย์เราในยุคนั้นนะแต่ยุคนี้มาแล้วนะพี่น้องครับนะ หุบเขาทุกแห่งจะถูกยกขึ้นภูเขาและเนินทุกแห่งจะให้ต่ำลงที่ลุ่มๆดอนๆจะให้เสมอเห็นไหมครับ เมื่อพระองค์มาอะไรที่สูงอะไรที่ต่ำ ทุกพระองค์จะทำให้ balance <laughs> จะทำให้มีสันติสุขนะ ไม่ต้องกังวลนะ และจะเผยพระสิริของพระเจ้าและมนุษย์ทั้งสิ้นจะได้เห็นด้วยกัน เพราะพระโอษฐ์ของพระเจ้าตรัสไว้แล้วนี่ครับพระพรซ่อนตรงนี้นะพี่น้องครับวันนี้ที่พระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อห้ามาถึงเราตรงนี้นะ และจะเผยพระสิริของพระเจ้าและมนุษย์ทั้งสิ้นจะได้เห็นด้วยกันเพราะพระโอษฐ์ของพระเจ้าตรัสไว้แล้ว พี่น้องพระโอษฐ์ของพระเจ้าก็คือพระวจนะที่ผมถืออยู่เล่มนี้นะ แล้วพระองค์ตรัสว่า พระสิริของพระเจ้าจะเปิดเผยก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในตอนนั้นพระองค์ยังไม่มาแต่ตอนนี้พระองค์มาแล้ว สองพันยี่สิบสอง ปีแล้ว พระเยซูมาแล้ววันนี้ทุกท่านเหมือนที่ผมนะ เหมือนผมเนี่ยเข้ามาเชื่อและผมรับสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์พี่น้อง <laughs> นะครับนี่ฮะมันจะมีสันติสุขแบบนี้นะ หนึ่งเสียงร้องว่าร้องสิและข้าพเจ้าว่าข้าจะร้องว่าอะไรบรรดามนุษย์และสัตว์ก็เป็นเหมือนต้นหญ้าและความงามทั้งสิ้นของมันก็เหมือนดอกไม้แห่งทุ่งนา หญ้านั้นก็เหี่ยวแห้งดอกนั้นก็ร่วงโรยไป เมื่อพระปัสสาสะของพระเจ้าเป่ามาถูกมันมนุษยชาติเป็นหญ้าแน่ทีเดียว หญ้านั้นก็เหี่ยวแห้งดอกนั้นก็ร่วงโรยไปแต่พระวจนะของพระเจ้าของเราจะยั่งยืนอยู่เป็นนิจ อ่าพี่น้องครับในข้อนี้เป็นข้อลึกลับมาก หมายความว่า เสียงหนึ่งร้องคำว่าร้องสิก็คืออิสยาห์บอกว่าให้เราร้องออกพระนามพระเจ้า ให้เราออกพระนามพระเจ้า คนในยุคนั้นนะ เจอวิกฤต เจอความบีบบังคับตกการเป็นทาส คือมันไม่มีเรี่ยวแรงเลยพี่น้องบางคน หมดแรงฮะที่จะสู้หมดแรงที่จะสู้ตกความเป็นทาสกันดารอาหารเหมือนตอนนี้เลยเหมือนเลยนะ เหมือน ประเทศไทยเรา และอีกหลายประเทศที่เจอวิกฤตแบบนี้พี่น้อง อันนี้เอาเฉพาะประเทศเรานะประเทศอื่นๆผมบอกว่ายังหนุนใจมากวันนี้เรายังโชคดีที่กินหมูแพงนะ แต่มองเพื่อนบ้านสิครับพม่าเนี่ยมันไม่ได้กินเลยนะหมูนะฮะ ไม่รู้ได้กินข้าวไหมครับหนีสงครามเห็นไหมครับการ การสู้รบกันนะ เรายังขอบคุณพระเจ้านะประเทศเรายังมีสันติสุขแค่ของแพง แต่บางประเทศเนี่ย เขาไม่มีเขาไม่มีแม้จะจะซื้อเลยนะฮะแพงแค่ไหนก็เขาก็ยังไม่ได้กินนะพี่น้อง ชนกลุ่มน้อยหลายชนชาติ หลายกลุ่มนะหลายหมู่บ้านโดนเผา หลายหมู่บ้าน ครอบครัวแตกกระเจิง พ่อแม่ทางไปทางหนีไปทางคือสงคราม การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันวิกฤตแล้ว พี่น้อง วันนี้พระเจ้าปรารถนาจะให้เราเนะ่ยเข้ามาร้องทูลกับพระองค์ เราออกเสียงนะครับพระเจ้าช่วยลูกด้วย ผมบอกตรงๆนะพี่น้องครับตลอดระยะเวลายี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผมถือพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย ผมออกพระนามพระเจ้าตลอดเวลานะ ทั้งๆตอนแรกไม่รู้ว่าพระเจ้าองค์ใดนะตอนแรกผมไม่รู้ไม่รู้พระเจ้าองค์ไหน เพราะในความเชื่อเดิมมาพระเจ้าเป็นพันเลย <laughs> พระเจ้าเยอะมากนะ ทุกท่านครับ ไอ้นั้นผมไม่ได้ ผมไม่ได้ว่า ดีหรือไม่ดีนะ แต่ผมบอกได้เลยว่าไม่มีองค์ไหนช่วยได้นอกจากองค์พระเยซูคริสต์แล้วครับ ผมมีมาหมดแล้วฮะ ผมน่าจะมีนะพระเจ้าเกือบทุกองค์เลยนะโอ้ผมไปมาเป็น ร้อยวัดพันวัดเลย นะก็พันองค์แน่ๆ <laughs> สุดท้าย ไม่มีองค์ไหนช่วยผมได้เลยสักองค์ ท่านลองใคร่ครวญนะ หลายคนนะ มีห้องหนึ่งเลยเก็บแบบโอ้โหเป็นหมื่นเลยนะ นะมีพระเจ้าเลยหลายหมื่นเลย มาถึงวิกฤต แย่งกันแย่งกันช่วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ <laughs> พอเจอวิกฤตแย่งกันช่วยนะ แย่งกันเลยไม่ได้ช่วย <laughs> โอเค ผมก็พูดให้เป็น เอ่อก็คือพอผมผมมาเชื่อองค์เดียวเนี่ยผมมีสันติสุขมากนะผมไม่กังวลเลยว่าพ่อผมเนี่ยช่วยผมแน่นอนเพราะผมมีองค์เดียว <laughs> ก็คือพระเจ้าสูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า <laughs> ผมมีองค์เดียวนี่องค์เนี้ยไปไหนจบเลยและพระองค์ทรงพระชนอยู่ไม่ใช่อิฐหินปูนทรายไม่ใช่โลหะ นะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ด้วยครับไปกับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงหายใจเข้าออกอยู่กับผมนี่แหละ แต่องค์อื่นเนี่ยอื่นๆเนี่ยไม่ได้นะวางแล้วหาย <laughs> ยิ่งมีราคาหาย <laughs> โอเค เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เห็นไหมพระคำของพระเจ้าพระโอษฐ์เนี่ย ที่ผมถืออยู่เนี่ยเขียนมา หกพัน ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ครับ ยังอยู่ฮะมาถึงวันเนี้ยยังอยู่เลยแปลไทยเป็นไทยด้วย โอซิโยนเอ๋ยผู้นำข่าวดีเจ้าจงลุกขึ้นไป ภูเขาสูงโอเยรูซาเล็มเอ๋ยผู้นำข่าวดีจงเปล่งเสียงของเจ้าด้วยเต็มกำลังจงเปล่งเสียงเถิดอย่ากลัวเลยจงกล่าวแก่หัวเมืองแห่งยูดาห์ว่าดูเถิดนี่พระเจ้าของเจ้า ฮาเลลูยา <laughs> ผมต้องทำสิ่งนี้ ผมลุกขึ้นบนภูเขาประกาศ โอ้ซิโยนเอ๋ยผู้นำข่าวดีเจ้าจงลุกขึ้นไปภูเขาสูงโอ้เยรูซาเล็มเอ๋ยผู้นำข่าวดีจงเปล่งเสียงของเจ้าได้เต็มกำลังจงเปล่งเสียงเถิดอย่ากลัวเลยจงกล่าวแก่หัวเมืองแห่งยูดาห์ว่าดูเถิดนี่พระเจ้าของเจ้าดูเถิดพระเจ้าเสด็จมาด้วยอานุภาพและพระกรของพระองค์ครอบครองเพื่อพระองค์ดูเถิดรางวัลของพระองค์ก็อยู่กับพระองค์และค่าตอบแทนของพระองค์ก็อยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ พระองค์จะทรงเลี้ยงฝูงแพะแกะของพระองค์อย่างผู้เลี้ยงแกะพระองค์จะทรงรวบรวมลูกแกะไว้ในพระกรของพระองค์พระองค์จะทรงอุ้มไว้ที่พระสวงและทรงค่อยๆนำบรรดาที่มีลูกอ่อนไป เอเมนพี่น้อง เอเมนพี่น้อง เอเมน ใครได้ฟังพระวจนะวันนี้ ออกเอเมนพี่น้องครับ เอเมนเลยพี่น้อง เพราะพระเจ้า จะมาช่วยเราพี่น้อง เชื่อผมนะ วันนี้ผมลุกขึ้นประกาศ ผมลุกขึ้นบอกทางโซเชียล ทางช่องนี้ ท่านง่ายนิดเดียวฮะ ท่านแค่พูดตามผมฮะเอเมนอย่างเดียวเลยพี่น้อง ท่านลองเชื่อผมดู นะแล้วติดตามผมนะ สามเดือนหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือน หกเดือนหนึ่งปี เอาเป็นว่าปีนี้ท่านลองดูนะ ท่านอาจจะหยิบความเชื่ออื่นมาแบบแบบไม่รู้ว่าอายุท่านเท่าไหร่นะ ท่านลองตัดสินใจลองมาเชื่อผมสักปีหนึ่งดีไหม ถ้าหนึ่งปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านเขียนไว้เลย <coughs> เฮ้ย ตามเป็นด็อกเตอร์เนี่ย <laughs> ลองปีหนึ่ง นะแต่ที่ต้องทำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ พี่แท็กมาหาผมนะแล้วมาทำกับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือทำแบบจริงจังแค่อาทิตย์ละสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งเนี่ยหนึ่งเดือนก็แค่สี่สัปดาห์ นะพอพอวันอาทิตย์เนี่ยผมจะส่งไลฟ์สดไปให้ไลฟ์สดวันสปาโตเนี่ยไลฟ์สดแล้วท่านลองติดตามแล้วก็ท่านลองอ่าน นะในติดตามในเพจผมเนี่ยผมจะมีพระธรรม แล้วท่านลองคุกเข่าอธิษฐานดู ในหนึ่งปีพี่น้องเอ้ย ลองดูครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม เพราะว่าการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างน้อยนะถ้าทำถ้าลงทุนทำธุรกิจอย่างน้อยนะครับพี่สามปีนะ แค่ได้ทุนนะพี่ทุนนะอย่างน้อยคุณจะต้องอยู่เกินนะอยู่เกินอย่างน้อยนะครับ ห้าปีขึ้นไปเนี่ยผลกำไร นับแรกๆก่อนนะหนึ่งปีนี่คือเอาเงี้ยคิดแบบธรรมดาเลยหนึ่งปีคือทุนปีที่สองกำไรหรือไม่กำไรตรงนี้ปีที่สามแน่นอนนะ ถ้ากำไรคือมันมันพุ่งเลย แต่ถ้าไม่กำไรเนี่ยมันจะเกิดผลตั้งแต่ปีแรกแล้ว นะกำไรหรือไม่กำไรมันจะปีแรกเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่า ทำมาเนี่ยไม่มีอะ ทำวันนี้ได้วันนี้ ธุรกิจนะไม่มีลงทุนวันนี้แบบลงทุนสิบล้านจะได้สิบล้านไม่มีฮะไม่มี ยกเว้นไปทำสิ่งผิดกฎหมาย <laughs> แต่รู้ไหมครับ กับพระเจ้าไม่เหมือนกัน วันนี้ท่านเชื่อวันนี้ บาปท่านลบทันทีเลย นี่อัศจรรย์ตรงนี้ครับ ท่านเชื่อวินาทีนี้บาปทั้งหมดในท่านเนี่ยหายไปหมดเลย หายหายเกลี้ยงเลย และที่เหลือกำไรล้วนๆพี่น้องครับที่เหลือกำไรล้วนๆงั้นผมไม่ออกมาพูดขนาดนี้ ผมอยากปรารถนาอยากทุกคนนะครับ เข้ามา เพราะสิ่งที่ผมได้เนี่ยมันเกินความบรรยายครับผมบอกไม่ได้ท่านต้องมาสัมผัสเอง เหมือนผมว่าวันนี้ผมกินอาหารเนี่ยอร่อยมากเลยอร่อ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 ยสุดๆแต่ท่านไม่กินท่านไม่รู้หรอกว่าอร่อยอย่างไร อย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าท่านจะได้กิน ท่านจะได้สัมผัสพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า ถ้าท่านพร้อมเนี่ยพูดตามผมนะ สาธุการพระเจ้า วันนี้ลูกเชื่อว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา พระบิดาเจ้า ลูกปรารถนา ที่จะให้องค์พระเยซูคริสต์ มาเป็นเจ้าเหนือชีวิตของข้าพระองค์ วันนี้ลูกเชื่อที่จะให้พระองค์เข้ามาอยู่ในบ้านของข้าพระองค์ มาอยู่ในประตูหัวใจของข้าพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงอยู่กับเรา ขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงสอนชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงชำระความผิดบาปของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงรับข้าพระองค์เป็นบุตรของ พระองค์ด้วยพระบิดาเจ้า บัดนี้ลูกเชื่อและวางใจ ที่ลูกจะติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า จนกว่าที่พระองค์จะเสด็จมา พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพระพรลูกด้วย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานครอบครัวสุขภาพสังคมของลูก ขอพระองค์จงอวยพรลูกด้วย ขอพระองค์จงอวยพรลูกด้วย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแห่งชาวนาซาเรตอาเมน อาเมนพี่น้อง ท่านพูดตามผมแค่นี้ พระเจ้าจะไปอยู่ในหัวใจท่าน และท่านก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปผมนะครับ ว่าท่านอยู่ที่ไหน แล้วก็แอดไลน์ผมมา เดี๋ยวผมจะส่งพระคำทุกวันไปให้ท่าน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน เราจะอวยพรด้วยกันสาธุการแด่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ พระบิดาเจ้า ที่พระคำของพระเจ้ามาถึงเรา พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงยกพวกเราขึ้นทั้งหลาย พระองค์จะปกป้องดูแลพี่น้องหัวใจทุกดวงวิญญาณ พระบิดาเจ้า ในยุคนี้เราจะผ่านฝ่าวิกฤตทุกอย่างไปได้ ด้วยความรักของพระองค์ที่มาอยู่ต่อเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ปกป้องเราพระบิดาเจ้า ทุกถ้อยคำคำอธิษฐานของเรานั้นจะเกิดผลอย่าง ร้อยเท่า หมื่นเท่า ล้านเท่าพระบิดาเจ้า ขอคนที่เชื่อมากขึ้นนั้นจงเห็นผลสำลิดผลด้วยพระบิดาเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแห่งชาวนาซาเรตอาเมน อาเมน พี่น้อง แล้วพบกันนะครับ ในวันต่อไป สวัสดีครับ